ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่31แล้วครับ FC เหลืออีก1วันนะครับเนาะหวยรัฐบาลไทยเฮาก็ออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามา สรุปโค้งสุดท้ายกับที่พ่อแต้มได้ไปเอานำครูบาอาจารย์มากับหลายสำนักนะครับ นี่16ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู่578นะครับ1 มิถุนายน66นะครับเนาะปู่578บนวิ่ง9กับ0นะครับ902 904 905 906แต่ว่าปู่เน้นให้ที่3ตัวนี้นะครับเนาะ902 904 905นะครับ ส่วนเลข2ตัวก็มี20 40 50 60ปู่เน้นที่20 40 50นะครับเนาะปู่578ครับล่างวิ่ง7กับ5ครับจับคู่ก็มี77 79 75นะครับนี่คือปู่578นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม พ่ออินนะครับ เดี๋ยวนี่1 มิถุนายน66นะครับเนาะพ่ออินบนวิ่ง7ตัวเดียว ครับจับคู่07 17ล่างเลขติดล่างนะครับเนาะ2 4 8ครับพ่ออินจับคู่ก็มี82 85 52 53 58นี่คือของพ่ออินเนาะครับเนาะ ครับเอาแต้มขอกราบขอบคุณแล้วเลยครับเด้อพ่ออินเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง เตรียมมานะครับบน วิ่ง7ตัวเดียวนะครับเด้อ7 0 7 1 7 2หางเน้นๆนะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม พ่อคูณนะครับพ่อคูณงวดที่ผ่านมากับเขานะครับ งวดนี้บน7กับ9นะครับ จับคู่79 70 77ครับส่วนล่าง3กับ5 มี35 37สองหางเน้นๆนะครับพ่อคูณงวดที่ผ่านมาเข่าเด้อครับเลขพ่อคูณ ครับ1 มิถุนายน66นี่เนาะครับเนาะ ครับเลขบนก็น่าสนใจของพ่อเรา ครับนี่คือของพ่อคูณ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อคูณนะครับเนาะที่ให้แนวทางพ่อแต้มมา ครับผม ไปต่อครับผม พ่อมงคลนะครับ บน 7 กับ 6 นะครับ จับคู่ 79 70 49 40 ตัวร่องลงมาก็มี39 30 38 ตัวกัน 71 61 41 60 31เดี๋ยวพอเราเน้นให้79กับ70นะครับเด้อบน นะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับเขา30นี่ของพ่อมงคลนี่ เขา30เข้าตัวกลับนะครับเนาะ เอามักตัวไหนเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ FC เนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อมงคลนะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม นี่ของแม่แลนะครับแม่แลพ่อแต้มก็ไป ตั้งแต่งวด ต่องวดนะครับเนาะแม่แลบนล่าง ครับเลขติด4 5 6นะครับ แม่แลจับคู่กับ40 50 80 90 4หางนี่เนาะครับเนาะ ครับเอา เตรียมขอกราบขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อแม่แลเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วนะครับ เอาปูกูแก้ว บนล่างนะครับ4กับ5เน้นที่5นะครับ ก็มีเลข3ตัวกับ8 4 1 7 5 0เลข2ตัวก็มี4 1 8 1 5 0 5 1ตัวกันตัวรองปูว่า98ว่าซั่น ครับอันนี้เลขถูกเนาะครับเนาะ285เลขถูก ปูก็เลยเอามาจับปูไว้28 85นะครับเอากับปูกูแก้วเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆได้ครับเด้อปูกูแก้วนะครับเนาะ ให้แนวทางพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ปูกูแก้วครับผมไปต่อครับผม มาแล้วปู่72เลขในตารางนะครับเนาะเลขในตารางก็ถือว่า เขาดีนะครับ ส่วนมากปูมาจับคู่กับจับคู่จะหลุดนะครับ แต่ว่าเลขในตารางนี่ก็มี7มี6มี1มี2มี2มี3เอาจังใดกะพิจารณาเบิ่งเอา FC เนาะ แต่ว่าปูจับคู่หันบนนะครับ16 17 26 27วิ่งบนล่างคือ2นะครับจับคู่32 31กัน42วิ่งบนล่างนะครับเนาะ ครับหรือว่ามักในตาราง FC กับ เบิ่งเอานะครับ เรียงในตารางก็มีอยู่6ตัว6หางนะครับเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู72นะครับเนาะ เอาขอให้เขาปังๆขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อ FC ครับไปต่อครับผมแคปหน้าจอ ครับไปต่อที่ ปูฤาษีครับปูฤาษีวังจอกหลอกนะครับเนาะ ครับเลขติดปูนี่เห็นบ่7853ปูว่าจับเอาในนี่ก็ได้75 73 85 83นั่นสี่ก็ได้นะครับ วันนี้บนครับปูไว้มา517 807ครับสองหางเน้นๆบนนะครับเนาะ ถ้าถูกควายเข่าปังๆเลยแม่ปู สี่สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะกับปู่ฤาษีวังจอกหลอก ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ปู05นี่ครับปู05ไปงวดนี้มีอยู่2สูตร4สูตรนะครับ อันแรกก็7กับ8นี่ก็1กับ2สูตรนี้ก็3กับ4สูตรนี้ก็1กับ2ครับแต่ว่าเลขวิ่งปูนี่ เข้ามาตลอดนะครับ แต่ว่าจับคู่นี่ มีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ เลข4ทิศปูมี37 84 60 95อันนี้คือเลข4ทิศปูเนาะครับเนาะ ปูประจับคู่ให้กัน15 17 19 16ปูพเนียนให้ที่17นะครับ ส่วนเลข3ตัวก็251 891เอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะ24เนาะ ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆด้วยครับเด้อปู05เนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม พ่ออ้วนโค้งสุดท้ายนานมาแล้ว ครับพ่ออ้วนโค้งสุดท้ายบน5กับ7นะครับ ส่วนเลข3ตัวพ่อเราให้มา517 509โอ้ อันนี้เลข2ตัวกับ05 07 85 59 87 97พ่อประเด็นใน05กับ59นะครับ อันนี้เป็นล่างนะครับล่างบนล่างเลขศูนย์นี้เป็นบนล่าง ครับ เอาจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณพ่ออ้วนหลายๆนะครับเนาะแนวทางมา ครับ ไปต่อครับผม เซียนนาดีครับเซียนนาดีเดี๋ยวนี้กระแสกำลังฮิตนะครับ291นี่เลขจก ไหของปู่ย่าเนาะครับเนาะนี่291ครับ ส่วนเลขเซียนนาดีบนวิ่ง7กับ0นะครับ จับคู่ก็มี29 25 15 47 07 97เน้นที่07ตัวเดียวเน้นๆนะครับกับเซียนนาดี โอ้ยเขาปังๆในแม่เนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ปูสายตัดมาแล้วบน4กับ6นะครับ เลข3ตัวก็มี4 6 7 6 7 9 7 9 0นะครับ จับคู่2ตัวก็มี6 7 7 9 9 0 4 6นะครับเน้นที่6 7นะครับ4 6 7ล่างวิ่ง2ครับจับคู่3 2 1 3 2 2 1 2นี่คือปูสายตัดเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม โอ้อันนี้เบิดแล้ว ครับเลขเด่นกำลังวันนะครับ อยู่ในตารางในล็อกนั้นมี3มี5มี8มี9มี2ครับ บนล่าง5กับ8นะครับ อันนี้เลขเด่นกำลังวันนะครับเด้อ จับคู่50 52 53 80 82 83ครับเลข3ตัวก็150 983 780นี่คือเลขเด่นกำลังวันนะครับเนาะ เอามักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเอาเนาะครับ FC เนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนพิมายสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเซียนพิมายนะครับ บนวิ่ง1กับ9เน้นที่1นะครับ จับคู่19 17 09 07เลข3ตัวก็019 819นี่คือเซียนพิมายนะครับเนาะล่างวิ่งรูด5กับ0จับคู่50 58 08นะครับนี่คืออาจารย์ทวัชชัยหรือว่าเซียนพิมายนะครับเนาะรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อบ่แม่นลาวเด้อ <laughs> เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในไลน์นะครับเนาะ ครับ เอา ก็ เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ FC เนาะ ครับ ขอให้ซี่เอาทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน วันที่1มิถุนายน66นี้นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ครับพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม